พี่น้องสวยไหมคะดอกไม้นี่ อันนี้ดอกตุ่มๆนะคะอันนี้ดอกบาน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 ๆนี่ ไปพี่น้องไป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  เราก็ไปเราก็ไป เราก็ไปเราก็ไปพี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่ง คนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อืมอืมอืม อืม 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 ไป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  เอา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  ไปไปพี่น้อง มันอยู่ในร่มมันก็เย็นดี ปลาหางนกยุงพี่น้องเอ้ยหางนกยุงปลาหางนกยุงเยอะแยะ เด้อ ปลาหางนกยุงนะคะ พี่น้องพี่น้อง ปลาหางนกยุง พี่น้อง บ่อนี่ก็หลายแล้วนี่เด้อมันแผ่ ออกลูกออกหลานเร็วขนาดละพี่น้องเอ้ยนี่นี่ ออกลูกออกหลานเยอะแยะ ปลาหางนกยูงนะคะเอาเอาเอาพอแล้วก็ไปพี่น้อง แดดร้อน มันร้อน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  อะไรอะไรอะไร อะไร เห่าอะไรคะ เห่าอะไร เห่าอะไรคะเห่าอะไร อืม เห่าอะไรคะเห่าอะไร เห่าอะไรคะ เห่าอะไร ทำไม ร้อน ร้อนไหมเนี่ยร้อนไหมเนี่ย ฮะ ร้อนไหมคะ เออฮะน่ะ ไม่ได้ไปลงน้ำกะ อีเปาไปไหนอีเปาอ่ะ ฮะอีเปาไปไหนไปลงน้ำไหนอ่ะอีเปาน่ะ หืม ไปลงน้ำไหนคะไปลงน้ำไหนคะ ไปลงน้ำไหนคะ มันร้อน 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 มันร้อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเอา นี่ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย เขาอยู่ที่เย็นเย็นเขาก็นิ่มซิ่งนิ่มซิ่งเห็นไหมเนี่ย นิ่มซิ่งนิ่มซิ่งนะคะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ อืมพี่น้อง เนี่ย เกิดมาเป็นปลาก็มีความสุขนะเนี่ย โอ้ยไม่ได้เบรกไม่ได้หามเนี่ยนอนนิ่มซิ่งอยู่ในน้ำเนี่ยโอ้ อะไรจะมาประเสริฐเท่ากับปลาเนี่ยถึงเวลาก็มีคนเอามาให้กินเนี่ย เด้อ ช่วยหายใจอีกต่างหากคนน่ะออกซิเจนน่ะดู โอ้ เกิดมาน่ะความสุขจะไหนน่ะเกิดมาเป็นปลาก็ดีด้วยเนี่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 ย เด้อ ปลาเนี่ย เกิดมาราคาก็ดีเนี่ย มีความสุขอีกต่างหากคนก็บ่กินอีกต่างหากเด้อนี่เด้อ มันไม่ใช่อาหารคนอีกแล้วเนี่ย ความสุขก็มีเนี่ย เนาะ เกิดมาเป็นปลาคาร์ฟเนี่ยเห็นไหม โอ้ ช่วยหายใจอีกต่างหากนะออกซิเจนเนี่ยน่ะ ไม่มีออกซิเจนไม่มีไฟกันตายนะเนี่ย ดู เกิดมาเป็นปลาคาร์ฟดีกันเนี่ย ฮะ เป็นปลาช่อนปลาดุกปลาช่อนนี่บดีปลาตะเพียนปลานิลเนี่ย บดี อายุไม่ยาวอันนั้นน่ะ อันนี้อายุยาวเนี่ยอายุเป็นร้อยๆปีราคาก็ดีเนี่ยโอ้ เกิดมาเป็นปลาคาร์ฟนี่ เนอะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยท้องอุ้มอุ้มนี่มีท้องนะเนี่ยมีไข่เต็มท้องนะท้องอุ้มอุ้มเนี่ย อุ้มอุ้มเนี่ยอุ้มอุ้มเนี่ย เห็นไหม อุ้มอุ้มเนี่ยอุ้มอุ้มเนี่ย เกิดมานั่นน่ะเห็นไหมคนไม่กินหรอก แต่ราคาดี ตัวเดียวเป็นหมื่นพู้นแหละ โอ้ ขายปลา นิล กี่โลเนี่ยยังจะเท่าปลาตัวหนึ่งเนี่ย ขายเป็น ร้อยกิโลก็ไม่เท่าปลาตัวหนึ่งนั่นเนี่ย ดู เนี่ย อ้าวมานอนอย่างนี้ ฮะ ไปไหนมาน่ะไปไหนมาไหนอีเปาอีเปาไปไหน อีเปาไปไหนอีเปาอ่ะ ฮะเปาไปไหน เป่าไปไหน เออฮ้อนเนี่ย เป่าไปไหนวะไปลงน้ำไหน เนี่ย อันเนี้ย ยังมีคนกินอยู่นั่นเนี่ยเนี่ยเกิดมาตาเปียวๆเนี่ยเออ เห็นไหมนั่นตัวเล็กตัวน้อยน่ะตัวเล็กตัวน้อยน่ะเห็นไหมมันอยู่กันได้นะพี่น้องก่อนอยู่กันไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้อยู่กันได้แล้วเนี่ยหมากับแมวดูดู ก่อนนี้ออกมาไล่ฟัดกันในเรือมันยังเดี๋ยวนี้อยู่กันก็เฉยต่างคนต่างอยู่กันนะ เฉยเฉยเฉย ก่อนอยู่กันได้นะไล่ฟัดกันนะ วิ่งป่าลาบละแมวอ่ะ แต่นี่เฉย นี่ ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องออกมาเป็นคอกเป็นคอกเลย ออกเป็นคอกเป็นคอกเลยนะสุเขาเนี่ยนะ เนี่ย ฉีดยาแล้วอ้วนเนี่ยฉีดยาวัคซีนแล้วอ้วน แต่ก่อนนี่ย้อมเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวนี้มันออกใหม่คลอดใหม่ยังไม่ได้ฉีด คลอดใหม่ยังไม่ฉีด เอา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 อร่อยไหมอร่อยไหมเอาเอายังอร่อยมาหาน่ะ อาหารโอชะกันน่ะอันโอชะนะอยู่ด้วยกันพี่น้อง เห็นไหม อาหารอันโอชะ เลือกกินเอาเลยเลือกกินเอาควรจะกินน้ำปลาเนาะ อืม น้ำปลาโอ้น้ำปลากระแห้งเดี๋ยวไปเอา น้ำมาใส่บ่อปลานะพี่น้อง เอาน้ำมาใส่บ่อ อิ่มเลยฮะอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย เออ ฝนไม่ ฝนตกมันได้หน่อยเดียว เนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่หน่อย วันนี้ฝนคงไม่ตกหรอก น้ำมันแห้งแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นอน กินก็ไม่ได้กินเนี่ยเสี่ยงสตังค์อย่างเดียวน่ะขายก็ไม่ได้ขายน่ะ อาหารก็แพงน่ะดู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  โอ้ยยังช่วยหายใจอีกออกซิเจนนั่นน่ะเนี่ย ไฟดับก็ตายหมดเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พี่น้องเกิดมาเป็นปลาคาร์ฟนี่ดี วาสนาดีอายุยืนยาวนะเนี่ย เกิดมาเป็นปลานิลปลาช่อนปลาดุกไม่ได้อายุไม่ยาวหรอกพี่น้อง เนี่ย เห็นไหม อันเนี้ยปลาเนี่ยอายุยืนยาว อ่าอิ่มแล้วก็มานอนเห็นไหมเนี่ย นอน อืม นอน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  นอนเหรอ นอนเหรอ นอนเอาเอาเอาวันแล้วก็ไปวันแล้วก็ไป